อ้าวเดี๋ยวด้านหลังมันไม่มีภูเขาเหรอด้านหลังมันไม่มีภูเขาเหรอ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า MTBFreeride กันนั่นเองนะครับ อ่าเกมนี้เนี่ยนะผมบอกเลยนะ โอ้โหโคตรตำนานโคตร nostalgia มากๆเลยท่านผู้ชมรู้ไหมซึ่งรู้สึกว่าในเกมนี้เหมือนจะมีสามด่าน ละมั้งนะอ่ามี อะไรเนี่ยอ่ามีฮาเล่เนาะ มีโซอี้แซลลี่เบลล่าโอ้มันมีหลายด่านจะจัดเลยนะเนี่ย เอออืมอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อ๋อบอนนี่เฮ้ย Red Evil โอ้โหแค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วอะต้องลองดูสักหน่อยนะครับ อ่าอุ้ย เกมนี้ก็น่าสนุกนะเนี่ยโอ้ยเอ้า เอะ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 ไรเนี่ย อ๋อ <laughs> เอ้าโอ้โหเอ้ยทำไมตัวกูเดินไปอย่างงี้ล่ะอืม จะเอ่ออุ้ยอะไรเนี่ย อ๋อจักรยานโก โอ้รถถีบฮา โอ้เอายกล้อโอ้โหยกล้อเอ้ยยกล้อเยอะหยันยกล้อเยอะหยันเหรอน้องฮะมาต้องแข่งกันสักหน่อยแล้ว อืมเฮ้ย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  มา เอ่อกด F เพื่อหัน F เพื่อหันโอเค อ่านี่ถอย อืม ไหนลองถอยไปสิ เออ แวบอ่าโอเคเราเพิ่งจะรู้วิธีการเล่นแล้วนะครับจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยชอบชอบชอบนี่โอ้โห โอ้โห โอ้ มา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  คิดว่าจะแข่งกับข้าได้อย่างนั้นหรือนี่ อ่าพอพอโอ้โห โอ้ย มา รอบนี้ข้าไม่ยอม อืม อะไรวะก็ได้แล้วเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยชา ลาลาชาลาบาลาเฮโอ้ย ไม่น่าดีว่ะ อืมค่อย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  เราไม่ต้องรีบไปนะครับท่านผู้ชมนะเราค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้โอ้โอ้ ชวับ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 อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเรือเรือลิงตะลังกาเรือตีลังกาโอ้โอ้เออ โอ้ยรู้สึกว่าทางนี้ไม่ค่อยจะโอเคสำหรับเราเท่าไหร่นะครับนะ เออ ไหนดูหน่อยซิทางนี้จะไปไหนได้อืมไม่ไม่เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะท่านผู้ชมสังเกตอะไรแปลกๆไหม เออเดี๋ยวนะผมขอหันหันหันดีๆหน่อย เออเนี่ย อันนี้มันทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ อืม เอ้ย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 ขำขำขำอ้าวอ้าวตายเลย เฮ้ยอ๋อชอบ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 นี่ตีลังกาสองรอบเออ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นไรเนี่ยอ๋อวอร์มร่างกายสงสัยจะยืดยืดเหยียดร่างกายก่อนนะครับนะอืม เฮ้ยนี่ไงได้แล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูนี่อืมเออ เออเออ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปหันเลย ว้าว อย่าอย่าอย่าหยุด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 มึงเห็นข้างหน้าไหมมึงเห็นข้างหน้าไหมมันเป็นอะไร อ่า อ่าลงลงไปตามยถากรรมไม่เลยกัน โอ้โหท่ากูตายโคตรแย่เลย อืมอืมอืมจะถลายทำไมเล่า มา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  นี่อึกอึก อึกอึก โชว์ก้นให้กูด้วย นี่ อืมอืมโอ้โห เออ แบบนี้เล่นยังไงวะ เอาเดี๋ยวด้านหลังมันไม่มีภูเขาเหรอด้านหลังมันไม่มีภูเขาเหรอ เฮ้ย ทางนี้เหมือนจะโอเคกว่านะ เออเฮ้ยท่านผู้ชม อ้าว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 เดี๋ยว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 ไม่ใช่อย่างนี้สิไม่ใช่อย่างนี้สิ เอ้ย ไหนๆก็ไหนๆก็มาไหนๆเอ้ยเออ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  อะไรของมึงเนี่ย เออ แล้วทางนี้มันไปไหนวะแล้วทางนี้มันไปไหนอะ บอกกูโอ้ โอ้ โอ้ทางไม่ไม่บอกกูด้วย เฮ้ยจะแข่งกับกูเหรออ่ะมาซีมาซีมาซี มาซี เออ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 อ่ะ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  เออเออเออยังไงของมึงเนี่ย <laughs> จักรยานมึงเป็นไรเนี่ยฮะมึงไปซื้อแถวไหนมาเนี่ยฮะอือหือ เออจะได้ไปส่งซื้อตามไง เออเออเออโอ้โหทางนี้ยาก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 บอกเลย โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อเอ๊ะ เฮ้ยแต่ทางนี้น่าเล่นนะท่านผู้ชมผมบอกเลยเออ โอ้ยมึงเป็นไรเดี๋ยวมึงชอบเบี้ยวเรื่อยๆเลยฮะมึงเป็นอะไรไอ้จักรยานเวนเฮ้ยกูเกลียดมึงไอ้จักรยานเวนเอ้ยโอ้ โห เอ้ยกระโดดออกแม่งเลยเอาไม่ได้เหรอเอานี่มัน F นี่หว่า มึงไปไหนเนี่ย ทิ้งกูอีกแล้ว อ่ามึงทิ้งกูเหรอไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่ปัญหานะครับท่านผู้ชมนะ โอ้เจอเจอเจอ โอ้ยทางแม่งไปยากเหลือเกินไอ้จักรยานเชี่ย เอาละเอาละค่อยๆไปค่อยๆไปเราต้องใจเย็นๆมึงเจอจอ มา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 ไอ้จักรยานจักรยานโอ้โห เอ้ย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 มาดีละมาดีละเริ่มมาดีละทางนี้เออ ต้องอย่างเออมันต้องอย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้สิเออเออ ต้องอย่าง ห่วย ทางเวรอะไรวะเนี่ยอ่ะอ่ะเรื่องของมึงเลยเรื่องของมึงเลย มากูขอแก้แค้นกระดาษนี้หน่อยด้วย เราจะรู้จริงๆว่ามันจะผ่านยังไงไง อื้อหือน่าจมดินเลยกู อืม ทางนี้ไปยังไงวะทางนี้มันไปยังไงวะยังไม่ทันได้เริ่มเลย เอาละเอาละค่อยๆไปค่อยๆไปนะลูกพ่ออ่าขาเชื่อมันว่าโอ้ย <laughs> แล้วแม่งก็ล้มทีเดียวกับแม่งด้วยนะประเด็น อ่าเราเราค่อยๆให้มันไปนะครับนะ อ่า เราไม่ต้องรีบร้อนนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าตอนนี้ผมกดลูกศรลงค้างไว้ละอ่าผมไม่กลัวละรถยังไงผมมันก็ไม่มันก็ไม่เร็วอยู่แล้วยังไงรถผมมันไม่เร็วอยู่แล้ว นะ อืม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 ไม่เร็วจริงๆด้วยอืมดูมันทำ เฮ้ยเดี๋ยวนะท่านผู้ชมมันเหมือนผมเห็นทางว่ะท่านผู้ชมเหมือนผมเห็นทางทางทางอะไรสักอย่างหนึ่งเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงทางไม้เนี่ย เฮ้ยมันน่าจะไปได้นะท่านผู้ชมผมว่านะ แต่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 ตอนนี้กูว่าไม่ได้ได้ละตอนนี้กูว่าไม่ได้แล้ว โอ้ โอ้โหจักรยานกู นี่ไงขึ้นขึ้นเซ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ ไม่อยู่ละกู <laughs> มึงสะดุดหินล่มวะโอ้ย มาทางนี้บ้างก็ได้วะ อ๋อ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 เรื่องของมึงเลยมึงกิ้งไงก็เรื่องของมึงเลย โอ้ย เกมหอกอะไรวะเนี่ยโอ้ยอ้าวคันข้างหน้าล้มไปแล้วอ้าวได้เวลาได้เวลาฉวยโอกาสแล้วครับท่านผู้ชม เออ มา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 โอ้ โอ้ย แม่งเป็นมุมกล้องที่เหี้ยที่สุดในประวัติการเลยโอ้โห โอ้ โอ้